เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะลูกค้าผมจะพามารีวิวรถสไตล์ Naked Bike เข้าใหม่นะฮะ เป็นรุ่น Honda CB 150R นั่นเองนะฮะลูกค้านะ คันนี้รถเดิมๆสวยๆเลยครับลูกค้านะ ชุดสีตัวรถนะเป็นสีดำด้านนะครับผมนะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 150 cc ครับลูกค้าเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะฮะ มีกันล้มมาให้เป็นที่เรียบร้อย ท่อเดิมออกล่างนะสวยๆเลย มีท้ายสั้นมาให้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวหลังแต่งมาให้นะฮะคันนี้มีกันดีดมาให้ด้วยนะครับลูกค้า ปลอกแฮนด์แต่งนะฮะมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้า LED ครับลูกค้าตัวยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะฮะรถพร้อมขับขี่ใช้งานนะลูกค้าระบบไฟติดครบทุกจุดเลยชุดสีฝั่งนี้สวยใสมากเลยนะฮะอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างเพียงเท่านั้นนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยครับลูกค้า คันนี้นะเลขไมล์อยู่เพียง 19,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยใครที่กำลังเล็งมองหานะฮะ CB สีดำนะผมจัดมาให้แล้วนะครับ เข้ามาใหม่1ลำนะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผมทีเดียวติดเลย ประมาณนี้เลยครับผม มาดูตัวจริงได้เลยนะฮะสวยมากๆเลยเจ้าคันนี้นะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ